สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าจ้า มื้อนี้สามีเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานน่ะจ้า ก็เลยออกมาย่างบาร์บีคิวกินข้างนอก ของสามีเพิ่นก็มีสลัดจ้า แล้วก็มีไส้กรอก มีสเต็กอะจ้า สาวอีสานก็กินคือเก่าจ้า ตำแตง มาจ้า กินกันเลยจ้า พ่อใหญ่ลาวก็กินสเต็กกับขนมปังกับสลัด สาวอีสานก็กินสเต็กกับตำแตงจ้า เข้ากันคือเก่าเนาะจ้าเนาะ ขาดบ่ได้จ้าตำ กินสเต็กอย่างเดียวบ่แล้วจ้า บ่อยู่ท้อง ต้องหาแนวเผ็ดๆใส่จ้า เอาสเต็กมากินกับตำแตงนี่ล่ะพี่น้อง มาจ้า มาจ้าเพื่อนๆ ได้หยังกินกันเนาะจ้า ทางเมืองไทย 2 ทุ่มเนาะจ้าเนาะ อยู่เยอรมัน บ่าย 3 จ้า มื้อนี้อากาศดีจ้า 20 กว่าองศา ออกมานั่งย่างอิหยังกินกันนอกบ้านนะจ้า พอดีกะจังหวะสามีเพิ่นว่างก็ได้กินพร้อมกันจ้า กินพร้อมกันแต่ก็กินคนละอย่างจ้า มาจ้า แซ่บๆกับสาวอีสานจ้า บ่เว้าหลายจ้า จวดเลยจ้า มาค่ะ ตำแตงเผ็ดๆ Schmeckt gut.
Ja, hast schön gekocht. <laughs> Und ich hab schön gegrillt, ne?
Gut Salat นะ เฮ็ดสลัดให้เพิ่นจ้า เผ็ด แซ่บจ้ะ บรรยากาศหลังบ้านจ้ะ จ้ะ เนื้อสเต็ก จิ้มน้ำตำแตง แซ่บคือเก่าจ้ะ อาทิตย์ที่แล้วอากาศเย็นทั้งอาทิตย์จ้ะ ออกข้างนอกก็บ่ได้ นั่งนอกบ้าน แซ่บจ้ามาค่ะ สามีเราบ่ค่อยมาออกกล้องหรอกจ้ะ เวลาเฮ็ดวิดีโอเราก็บ่ค่อยมายุ่ง มื้อนี้ออกมาข้างนอก ก็เลย ให้ออกนำนิดนึงจ้ะ <laughs> Schweinebauch.
Schön.
Mhm.
Schönes Steak.
Aber bisschen salzig. Salzig.
Das ist diese Soße hier, ne?
Mhm.
Die ist sehr scharf. Scharf.
Ja, scharf und
Salzig.
salzig. สเต็กสำเร็จนะจ้ะ ซื้อมา
Chefkoch.
เขาเรียกว่า เขาหมักนะจ้ะ ใส่อันผงปาปริก้านิดนึงมันเลยเผ็ด แล้วก็มันออกเค็มนิดนึงเนาะถ้าเราบ่ได้หมักเองเนาะจ้ะ เพิ่นเห็นเพิ่นเลยลองซื้อมาเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ว่าซั่นว่า <laughs> เลยมาย่าง พอดีเพิ่นได้อยู่บ้านนะจ้ะ โอ้ยเผ็ดคือเก่าจ้ะ ตำใส่พริกแห้ง บักแตงกำนึงบักพริกกำนึง <laughs> เผ็ดพี่น้อง เผ็ดพี่น้อง อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะจ้ะ ดีอย่างหนึ่งจ้ะ ต่างคนต่างอยู่จ้ะ บ่ค่อยสุงสิงกันเด้อ บ้านใกล้กันก็ซ่าง แดดจ้า ฮ้อน Wie viel Grad heute?
25.
25. 25 องศาจ้ะมื้อนี้ ว่าอยู่ฮ้อน
Dankeschön.
Aber schön.
Mhm.
โอ้ย เผ็ดพี่น้อง เผ็ด Ja, ja.
Das ist Fleisch.
เอิ้นเมียกินไส้กรอก มากุด
Mhm.
แล้วแซ่บจ้ะ เผ็ด น้ำก็บ่เตรียมมาพี่น้องเอ้ย เผ็ดบ่เนี่ย เอาละจ้าพี่น้อง คลิปนี้พอแค่นี้ละจ้า เจอกันคลิปหน้าแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Tschüss.
Tschüss.